อืม เส้นแบบ เหนียวมาก นุ่มมาก เหนียวนุ่ม พริก อืม อืมเนื้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันนะจ๊ะพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้ได้ฮ้อนๆพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเป็ด คืออยากกินสนดอก อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดไซส์ จัมโบ้ด้วยค่ะพี่น้องจัมโบ้มี กะปิ พริกจีพี่น้อง ผัก สลัด สลัดกะหล่ำพี่น้อง โหระพาเขาจะปรุงกันเลยเด้อค่ะพี่น้อง เขาได้เครื่องปรุงมากเพิ่นจะให้อันนี้มา แบบฟ้าวๆเร่งด่วนพี่น้องเพราะว่า ต้องรีบรีบมารีบไปเพราะว่า เครื่องมันฮ้อนพี่น้องฮ้อนแห้งหลายมื้อนี้ฮ้อนคักอีหลี อันนี้พริกเผาเด้อค่ะพี่น้องโอ้สุดยอดเลย ใส่พริกเผาอย่างเดียวกับ อันนั้นละพี่น้อง น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง น้ำตาล ยานบอันนั้นใส่บักนาวลงไปอีก ซีกหนึ่ง วันนี้จะมาแบบเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลา น้ำปลาน้ำปลา มากินกันเลยพี่น้อง ย่านเครื่องมัน อากาศมันร้อน เนี่ยเส้น มีเหลืองด้วยค่ะพี่น้อง เตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด อืม อืมเลิศ อืม เฟือดหน้าเฟือดหลังอยู่นะคะตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรกินได้ค่ะ มีเหลือง อืม กะปิ เลือดพี่น้องอืม เป็ดเป็นชิ้นขนาดนี้เลย เมืองหนองคายก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อย เป้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อค่ะพี่น้อง มีกระเพาะปลา มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยู่เยื้องๆ โรงเรียนเทศบาล สาม อืม ลม ลมมาแน่ลมมาแน่ ฮ้อน อืม อืม สุดยอด เส้นแบบ เหนียวมากนุ่มมาก เหนียวนุ่ม พริก อืม อืมเนื้อพี่น้อง เป็ด อืม นัว อืมแซ่บแซ่บ โอ้ย อืม ขออภัยในความตัดพี่น้อง มันหอม